สวัสดีครับ ในคลิปนี้เรามาต่อกันเรื่องฟังก์ชันนะครับ ตอนนี้เรามาถึงเรื่องนี้แล้วนะ ฟังก์ชัน with parameter นะครับในหัวข้อที่ 14 นะครับยังเหลือหัวข้อที่เหลืออยู่ตามนี้นะครับ ตามนี้ที่เราจะต้องเรียนจนกว่าจะจบคอร์ส Basic กับภาษา C นะครับ ทีนี้ ฟังก์ชัน with parameter แต่ก่อนที่จะไปฟังก์ชัน with parameter เนี่ยคุณต้องเข้าใจ เดี๋ยวทบทวนก่อนนะการใช้ฟังก์ชัน เนี่ยทบทวนกันก่อนนะ คือ ที่คุณเขียนโค้ดทุกครั้งเนี่ย คุณจะเห็นอย่างนี้ ถูกไหม เนี่ยคุณจะเห็นโค้ดอย่างนี้ตลอดเลยถูกไหม แล้วก็มี โค้ดเนี่ยโปรแกรมอยู่ตรงนี้นะครับ ถูกไหมไม่เชื่อไปดูนะครับ เนี่ยใช่ไหมเนี่ย int main ใช่ไหมเหมือนที่ผมบอกไหม int main วงเล็บเปิดปิดเหมือนไหมเนี่ย แล้วข้างในนี่ก็เป็นโค้ดเป็นโค้ดถูกไหมเออนะครับ เห็นไหม จริงๆ อันนี้คือ เขาเรียกว่ามันคือ ฟังก์ชันครับ ทั้งหมดเนี่ยคือฟังก์ชัน ทั้งหมดเนี่ยคือฟังก์ชัน เป็นฟังก์ชัน main เราเรียกว่าฟังก์ชัน main รู้ได้ไงฟังก์ชัน main ก็ตรงนี้ไง ชื่อฟังก์ชัน ชื่อฟังก์ชันตรงนี้เนี่ยเราเลยว่าเรียกว่าฟังก์ชันนี้เรียกว่าฟังก์ชัน main นะครับ ฟังก์ชัน main เนี่ย มันจะฟังก์ชันทุกฟังก์ชันมีชื่อนะครับ มันจะมีชื่อเสมอนะครับ ทีนี้ ฟังก์ชัน main เนี่ย พิเศษเป็นฟังก์ชัน main ที่พิเศษกว่าฟังก์ชันอื่นนิดนึงก็คือว่าฟังก์ชัน main จะทำงานตอนที่โปรแกรมเริ่มต้น เนี่ยพิเศษแค่นี้แหละนะครับ จะทำงานอัตโนมัติอะพูดง่ายๆเถอะนะครับทำงานอัตโนมัติเลยอะไม่ต้องเรียกอะมันทำเองนะครับ แล้วมันจะทำงานเป็นฟังก์ชันแรกของโปรแกรมเสมอครับ แล้วฟังก์ชัน main เนี่ยค่อยไป call ฟังก์ชันอื่นๆ มาใช้งานอีกที ฟังก์ชันอื่นที่เราเขียนไว้อะมันไม่ทำงานครับ ถ้าไม่ถูกเรียกจากฟังก์ชัน main นึกออกไหม ฟังก์ชัน main ถูกเรียกตลอด ถูกเรียกเมื่อมีโปรแกรมมีการเริ่มการทำงานเสมอนะครับ แล้วเวลาที่เราจะสร้างฟังก์ชัน สมมติเรามีฟังก์ชันหลายฟังก์ชันดูดีๆนะ สมมติว่ามี int main อย่างนี้นะครับ เนี่ยวงเล็บเปิดปิดปีกาเปิดปีกาปิดตรงนี้โค้ดเนี่ย เราจะมีฟังก์ชันอื่นได้ไหมได้นะครับ เช่น void ผมใช้ void ใช่ไหม void underline ขีดเส้นใต้ ขีดเส้นใต้วงเล็บเปิดปิดปีกาเปิดปีกาปิดเห็นไหมเห็นป่ะ ชุดนี้ ชุดนี้กับชุดนี้ สังเกตไหมสังเกตไหมสังเกตไหมมันอยู่คนละที่กันครับ เนี่ย อันนี้ก็คืออยู่ส่วนหนึ่งเป็นโค้ดส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งอันนี้ก็คือเป็นโค้ดอีกส่วนหนึ่งอยู่คนละที่กันนะ อยู่แยกกันนะ แยกไหมแยกนะครับเอาแล้วถ้าเกิดมีฟังก์ชันอีกล่ะ มีฟังก์ชันอีกอันหนึ่งล่ะ ก็ตรงนี้ไง ประกาศตรงนี้นะครับ void ข้างบนเนี่ยเหนือพิมพ์อะไรก็ void my my a เนี่ยอ่ะ วงเล็บเปิดปีกาเปิดปีกาปิดนี่ไงฮะเราจะเขียนฟังก์ชันไว้ข้างนอก main สังเกตไหม เราจะเขียนฟังก์ชันไว้ข้างนอก main เมื่อมีฟังก์ชันเราจะแยกฟังก์ชันไว้ข้างนอก ไม่เอาไว้ข้างใน main นะครับไม่เอาไว้ข้างใน main นะแล้วเราค่อยเขียนโค้ดตรงนี้ไปเรียกฟังก์ชันนี้ไปเรียกฟังก์ชันนี้แทนเขียนโค้ดเรียกฟังก์ชันยังไงง่ายมากเลยนะครับเขียนโค้ดเรียกฟังก์ชันอย่างเช่นเราก็มาใส่โค้ดตรงนี้ว่า under ชื่อฟังก์ชันอะ underline วงเล็บเปิดปิด semicolon แค่นี้เองเห็นไหมฮะเนี่ยตรงกันแค่นี้เองนะครับ my a เนี่ยวงเล็บเปิดปิดเนี่ยครับนี่ก็ไปเรียกฟังก์ชันนี้แล้วเห็นไหมครับ เนี่ยวิธีการเรียกใช้ฟังก์ชันฟังก์ชัน main ถูกเรียกตอนที่โปรแกรมทำงาน เริ่มต้นทำงาน แต่ฟังก์ชันอื่นๆ มันไม่ทำงานถ้าไม่ถูกเรียกผ่านฟังก์ชัน main นะครับมันถ้าไม่ถูกเรียกผ่านฟังก์ชัน main มันจะไม่ทำงาน เราเขียนโค้ดไว้ก็จริงแต่มันไม่ทำงานนะครับ แล้วอย่างนี้ได้ไหม เราสามารถเรียกฟังก์ชัน underline ได้นะ อย่างนี้ก็ได้นะ แล้วฟังก์ชัน underline มาทำงานตรงนี้ แล้วฟังก์ชัน underline มาเรียก my a ทีนึง เนี่ย เรียกผ่านนี้ อย่างนี้ก็ได้นะครับ เรียกฟังก์ชันไป underline underline ไปเรียก my a ทีนึงอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยทำงานอย่างนี้ก็ได้นะครับ เรียกอย่างนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะทำงานเป็น step อ้อทำงานคำสั่ง underline underline มาเจอคำสั่ง my a my a ก็ไปทำงานที่ฟังก์ชันนี้ทำงานเสร็จแล้วค่อยมาทำงานบรรทัดต่อไป เสร็จแล้วค่อยกลับมาทำงานบรรทัดต่อไปอย่างนี้นะครับ นี่คือการใช้ฟังก์ชันนะครับ โอเค ทีนี้เข้าเรื่อง เมื่อกี้ให้ดูภาพคร่าวๆนะ ฟังก์ชัน with parameter parameter คืออะไร คือมันเป็นการเสริมความสามารถให้ฟังก์ชันอ่ะ ฟังก์ชันมันจะทำงานได้มากขึ้นนะครับ มันเราเวลาทุกครั้งที่เราประกาศฟังก์ชันเนี่ย void อย่างเงี้ยนะ void แล้วเราตามด้วยชื่อวงเล็บเปิดวงเล็บปิดไอ้ข้างในนี้แหละ ข้างในนี้แหละคือ parameter คือ parameter parameter คือ เป็นการประกาศตัวแปร เป็นการประกาศตัวแปรครับ ตัวแปร เนี่ย parameter เป็นการประกาศตัวแปร เอาไว้ใช้ในฟังก์ชัน ใช้ใน ฟังก์ชัน เออ นี่คือ parameter เป็นการประกาศตัวแปรไว้ใช้ในฟังก์ชัน มันเป็นยังไงประกาศตัวแปรไว้ใช้ในฟังก์ชัน เดี๋ยวมาดูของจริงนะครับ มาดูของจริงก็เป็นยังไงนะครับ หลักการแบบ ที่เคยเรียนมาแล้วนะครับ ที่เคยเรียนมาสมมติผมบอกว่าเฮ้ยผมมีฟังก์ชันvoid add number อ่ะเพิ่มบวกเลขอ่ะ cal number cal number คำนวณเลขแล้วกัน cal number ผมมีฟังก์ชันคำนวณเลขบอกว่า ผมบอกว่า int มีเลขสองตัว int a int b ผมให้ a เท่ากับ20ผมให้ b เท่ากับ30 30อย่างเงี้ย a เท่ากับ20 b เท่ากับ30ก็เหมือนเดิมครับแบบที่เราเคยทำกันมานะครับเราก็บอกว่า เราก็มีตัวแปรตัว int อ่ะผลรวมอ่ะผมเราคำนวณออกมาแล้วว่าผลรวมเท่ากับ a บวก b ได้ไหม ก็ไม่มีอะไรประกาศตัวแปร3ตัวแค่นั้นเอง a กับ b a บอกให้20 b เท่ากับ30แล้วก็ a มาบวกกับ b แล้วเก็บไว้ในตัวแปรซ้ำง่ายๆแค่นั้นเองแล้วก็ print f ออกมาเนี่ย sum is %d back n ง่ายง่ายง่ายไหมง่ายอ่ะ sum คิดว่าผลลัพธ์จะได้อะไรครับ ได้เป็นอะไรครับอ้าว run เลย run ตึ้ง พิงปอง hello world อ้าวแล้วทำไมไม่ได้ sum อ่ะ ก็ที่ผมบอกไงว่าทุกครั้งเวลาโปรแกรมทำงานมันจะเริ่ม run ที่ฟังก์ชัน main ถูกไหมถูกไหมแล้วฟังก์ชัน main มีอะไร hello world ไง นะครับ hello world ไง อ้าวแล้วมาก็ต้องเขียนโค้ดก็ให้ฟังก์ชัน main ไปเรียกนี่ไงเนี่ย cal number แค่นี้เองนะครับวงเล็บเปิดปิด ระวังให้ดีเนี่ยเวลาเรียกใช้ฟังก์ชันนะง่ายๆเลยนะครับ ก็คือชื่อตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยชื่อตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยมันต้อง ตรงกัน ตรงกันเป๊ะๆเลยนะตัวใหญ่ตัวเล็กตรงกันเป๊ะเลยนะมีวงเล็บเปิดปิดด้วย ต้องตรงกันนะ มันถึงจะเรียกฟังก์ชันเดียวกันอ่ะ run ทำงานไหมเห็นไหม sum is 50เพิ่มอีกบรรทัดหนึ่งว่า ถ้าเกิดว่าทำคำสั่ง cal number เสร็จปุ๊บ ก็ให้ bye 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 นะครับ bye bye back end เนี่ย ให้ทำคำสั่งนี้ต่อนะครับ run ปึ๊บ เห็นไหม bye bye เรียบร้อยผลลัพธ์คือ50เห็นไหม ผลลัพธ์คือ50เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อมันมาทำงานในนี้อธิบายชัดๆนะครับ ช้าๆนะ พอมันกลับมาทำงานในนี้ อย่างนี้นะครับ ประกาศตัวแปร a ประกาศตัวแปร b ประกาศตัวแปร sum นะครับ ทั้งสามนี้เป็นการ declaration เราเรียกภาษาอังกฤษเราเรียกว่า declaration นะครับ การประกาศตัวแปรนะครับ ประกาศตัวแปร 3 ตัวคือ a b แล้วก็ sum นะครับ ไปช้าๆนะ a กำหนดให้เป็น 20 b กำหนดให้เป็น 30 a sum เท่ากับกำหนดให้เป็นผลรวมของ a กับ b a กับ b เป็น 20 กับ 30 รวมกันได้ 50 เพราะฉะนั้น sum เป็น 50 ถูกไหม20 30 50 อย่างเงี้ย sum เป็น 50 50 50 เงี้ย โอเค ผลเพราะฉะนั้นปริ้นออกมาก็ต้องได้ 50 ถูกไหมเออไม่มีอะไรเลยนะครับ เห็นไหมนี่คือการเรียกใช้ การเรียกใช้ฟังก์ชันปกตินะครับปกติอ๋อแล้วไหนว่าอาจารย์จะสอนเรื่องพารามิเตอร์ไง แล้วที่อาจารย์สอนไปเมื่อกี้ว่าพารามิเตอร์คืออะไรพารามิเตอร์คือตัวแปรในฟังก์ชัน ก็นี่ไงตัวแปรในฟังก์ชันใช่ไหม ใช่ เนี่ยตัวแปรในฟังก์ชัน ก็ ทำอย่างนี้ได้ไหม ย้ายเนี่ย มาตรงเนี้ย จะได้เห็นชัด ใส่คอมมาคั่นเลยมีตัวแปรกี่ตัวมีตัวแปรสองตัว อย่างเงี้ยได้ไหม เนี่ยผมย้ายแค่นี้เองอ้าว run ตึ้ง error แต้ว อ๋อ error เพราะว่า error เพราะตัวเรียกมันผิด ดูนะเห็นไหมเห็นไหมให้ดูกันให้ดูกันคือผมก็แค่มาประกาศตัวแปรบนเนี้ยในวงเล็บอะในวงเล็บด้วยนะนักศึกษาครับถ้ามีตัวแปรสองตัวสามตัวคุณตัวแปรหนึ่งตัวคุณต้องคอมมาคั่นตัวแปรสองตัวคุณต้องคอมมาคั่นไปเรื่อยๆอ่ะนึกออกไหมนึกออกไหมใช้ตรงเนี้ยมีสองตัวนี่ใช้คอมมาคั่นถ้าตัวเดียวไม่ต้องนะ ตัวเดียว ไม่มีคอมมาถ้าสองตัวขึ้นไปมีคอมมาครับ คั่นทีละตัว มี คอมมาโอเคไหมนะครับตัวเดียวไม่ต้องนะสองตัวขึ้นไปมีคอมมานะครับอย่างนี้เอาทำไม error ล่ะเพราะว่าเราแก้ไข ตรงนี้ครับเราบอกว่าฟังก์ชัน cal number เนี่ยมีตัวแปรสองตัว เราบอกว่าฟังก์ชัน cal number มีตัวแปรสองตัวเพราะฉะนั้นในการเรียกใช้ cal number ตรงนี้ต้องใส่ expression เข้าไปสองชุดสองชุดต้องมี expression เข้าไปสองชุดเพราะอันนี้มีตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองตรงนี้ก็ต้องมีคอมมาตัวที่หนึ่งกับตัวที่สอง โอเคไหมแล้วคืออะไรตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองก็ใส่ไปเลยว่า ห้า กับ แปด เนี่ยตัวที่หนึ่งห้าตัวที่สองแปด run ปึ้งได้ไหม error error อีกแล้ว มา เขาบอกว่า before numeric constant เดี๋ยว int main 5กับ8 before numeric โอ้ผมลืมคอมมา ผมลืมคอมมาผมลืมคอมมาต้องมีคอมมาด้วย นี่ไงเห็นไหมได้ไหมได้ป่ะ sum is 50ได้ผลลัพธ์เหมือนเดิมอ้าวแล้วใส่5กับ8เพื่ออะไรเงี้ยนึกออกปะเอาทำไมผลลัพธ์เหมือนเดิมไม่ต่างเลยคุณลบไอ้นี้ลบไอ้นี้ทิ้งดิ เนี่ย A กับ B เพราะเรากำหนดให้ A เนี่ย A ประกาศตัวแปร A ไว้ตรงนี้ก็เป็น20 B ประกาศตัวแปร B เป็น30เหมือนเดิมลบทิ้งปุ๊บได้แล้วฮะ ได้13เห็นไหม ได้13ก็คือผลลัพธ์ก็คือเหมือนกันไงเอา A กับ B มาบวกกันนี่ไงแล้วเก็บไว้ในตัวแปร sum ไงนึกออกไหมเหมือนกันเลยสังเกตไหมเอาลองแก้มาเป็น10กับ20นี่ได้แล้วฮะ ได้แล้วครับปึ๊บ ได้30เห็นป่ะ เห็นไหม เห็นไหมมันเปลี่ยนมันไม่เหมือนกันแล้วนะมันไม่เหมือนกันแล้วนะคือเอ้าแล้วมันต่างกันยังไงล่ะอาจารย์ คือการมีพารามิเตอร์ตรงนี้ พารามิเตอร์เนี่ยเราเรียกว่าพารามิเตอร์เนี่ยบางคนก็เรียก argument อันเดียวกันนั่นแหละนะครับพารามิเตอร์ตรงนี้มันทำให้ ฟังก์ชัน ทำงาน ได้ หลากหลาย เนี่ยมันทำงานได้หลากหลายนะ การมีพารามิเตอร์ทำให้ฟังก์ชันทำงานได้หลากหลาย ขึ้นอยู่กับพารามิเตอร์ที่ป้อนเข้าไป ถูกไหม นี่ขึ้นอยู่กับ พารามิเตอร์ที่ป้อนเข้าไป แค่นี้เองจบแล้ว ที่ ใส่เข้าไป นี่ไงขึ้นอยู่กับพารามิเตอร์ที่ใส่เข้าไปนะครับ ก็ผมใส่ อะไรไป ผมใส่10กับ20ผลลัพธ์ได้เป็น30ใช่ไหมผมใส่19กับ20ผลลัพธ์ก็ต้องเป็น39ถูกไหม เห็นไหมเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับขึ้นอยู่กับพารามิเตอร์ใส่เข้าไปแล้วใส่ตัวเลขให้มันเอาไปคำนวณอย่างเงี้ย มันก็ทำงานให้เราตามนี้นะครับ เป็นไงง่ายไหมเหมือนกันกับการประกาศตัวแปรทุกอย่างแค่ย้ายการประกาศตัวแปร ย้ายจากไอ้ที่เคยเขียนไว้ตรงนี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 ้ย้ายมาอยู่ตรงนี้แค่นั้นเองแล้วคอมมาคั่นง่ายไหมง่ายคุณอยากมีพารามิเตอร์กี่ตัวในวงเล็บคุณก็คอมมาคั่นคอมมาคั่นเนี่ยพารามิเตอร์ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3คอมมาคั่นเข้าไปสิครับคอมมาคั่นเข้าไปสิครับแค่นั้นเองนะครับ เหมือนการประกาศตัวแปรเลย การประกาศตัวแปรคือต้องมี type เห็นไหมแล้วก็มีชื่อตัวแปรเนี่ยเหมือนกันเลยครับ เหมือนกันเลย พอเห็นอย่างนี้ พอเราเห็นว่าฟังก์ชันมัน declare แบบนี้นะครับ เห็นว่าฟังก์ชันมัน declare แบบนี้ แน่นอนเวลาเรียกใช้งานฟังก์ชันก็ต้องใส่ พารามิเตอร์ เข้าไปในฟังก์ชันให้ตรง Get ยัง get ยัง get ยังมันเหมือนกับคุณมีกล่อง มีรูสองรู คุณต้องใส่ คุณใส่เลข19เข้าไป คุณใส่เลข20เข้าไป กล่องใบนี้ก็ เนี่ย กล่องใบนี้ก็ทำงานกุ๊กกัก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 ได้ผลลัพธ์เป็น39ให้คุณไงนึกออกไหมเออไม่อารมณ์เดียวกันเลยเหมือนเป็นกล่องอะนะเป็นกล่องเงี้ยก็ได้นะบางคนก็ชอบมองเป็นกล่องนะเนี่ยถ้าเกิดเราใส่เลข50เข้าไปกับ80เข้าไปเงี้ยกล่องมันก็กุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกักในกล่องมันกึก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 ในกล่องก็ได้เป็น130นะครับ แบบนี้ มันก็เหมือนกล่องนะครับเนี่ยพารามิเตอร์เป็นอย่างนี้ครับนะครับ เดี๋ยวมันมีลูกเล่นลูกฮาอะไรอีกหน่อยหนึ่งเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวดู ทีนี้พารามิเตอร์นะครับดู ถ้าเกิดผมใส่ว่า80 10 30เห็นไหมได้110ไหมใส่อย่างนี้ได้ไหมได้เอาแล้วใส่อย่างนี้ได้ไหม <laughs> ได้ปะ คิดว่าได้ไหม ไม่ได้ เพราะอะไรทำไมไม่ได้ ทำไมไม่ได้เพราะ evaluation อันนี้ออกมาแล้วได้เป็นข้อความมันเป็นค่าคงที่ข้อความ แต่พารามิเตอร์นี้ประกาศไว้เป็นจำนวนเต็ม get ยัง get ยังถ้าคุณเอาข้อความใส่ลงไปในพารามิเตอร์ที่เป็นจำนวนเต็ม นี่ไง มันก็จะฟ้องว่า expected นะ มันไม่ใช่ข้อความมันต้องเป็นจำนวนเต็มนะ คุณ argument คุณผิด get ไหม argument คุณผิดไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะ คุณต้องดูเลยนะว่าประกาศฟังก์ชันไว้แบบไหนต้องใส่ argument แบบนั้น parameter แบบนั้นนะครับ อย่างนี้ได้ไหม อาจารย์ผมทำนี้ได้ไหม20นี่ไงก็มันบอกเนี่ย a เป็นจำนวนเต็มผมใส่20มันถูกไหมถูก ใช่ไงถูกแต่คุณใส่ไม่ครบ มันต้องการ2พารามิเตอร์ แต่คุณใส่ไปแค่1พารามิเตอร์เท่านั้น คุณต้องใส่2พารามิเตอร์อย่างนี้นะครับ เห็นไหมได้ไหมเออได้นะครับ แบบนี้ได้ไหมได้ไหมผมบอก int a int b เงี้ยผมบอก a เท่ากับ80 b เท่ากับ33เงี้ยแล้วผมเอา a กับ b ได้ไหมได้ เพราะมันเป็น expression อยู่แล้วนะครับคุณ expression เป็นตัวแปรได้ไง บวกลบคูณหารกันก็ได้เงี้ยเห็นไหมเนี่ย113ได้ไหม a บวก b ได้ไหมได้ เพราะมันเป็น expression มันจะ evaluate expression ให้เสร็จก่อน แล้วค่อยเอาผลลัพธ์ส่งเข้าไปในฟังก์ชัน แล้วค่อยให้ฟังก์ชันทำงานอีกทีนึง เห็นไหม อย่างกรณีนี้เห็นไหมครับ เนี่ย expression expression คืออะไร ไปย้อนกลับไปดูในคลิปก่อนหน้าเนี่ย เป็น expression นะครับ เป็นนิพจน์อย่างเงี้ย มันก็จะต้อง evaluate นิพจน์ให้เสร็จก่อน แล้วค่อยเอาผลลัพธ์ ใส่เข้ามาในฟังก์ชัน get ยังโอเคนะ การใช้ฟังก์ชัน ต้อง ใส่ พารามิเตอร์ ให้ตรง type ต้อง ใส่นะพารามิเตอร์ ให้ครบด้วย ให้ครบด้วย ไม่ครบไม่ได้นะ ให้ตรงอย่างเดียวไม่พอต้องให้ครบด้วย อย่าลืมนะอ่ะบอกว่าทำนี้ได้ไหม พูดถึงพารามิเตอร์ พวกฟังก์ชันลูกเล่นก็เยอะนะ ผมบอกเนี่ยผมทำนี้ได้ไหม อ่ะ เอาอาจารย์เพิ่มฟังก์ชันมาอีกอันหนึ่ง แล้วเหมือนกันเลย run ปึ้ง error อ๋อพอดีตรงนี้มีแต่ a a เท่า a อ๋อa คูณ a เลย ปึ้ง error เอา บอกว่า what's here cal number too many argument a บวก b a บวก b int a เรียกว่ามันจะต้องอย่างนี้เนี่ย เอาไว้ข้างบน Run ปึ้ง cal number no previous definition was here เอา คือมันบอกว่าผมประกาศฟังก์ชันซ้ำกันครับ ประกาศไม่ได้ ชื่อว่า cal number มีแล้วเนี่ยผมทำ cal number ขึ้นมา2อัน มีแล้วแล้วผมทำเพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งไม่ได้ครับ อย่างนี้ ไม่ได้ครับ อย่างนี้ได้ไหมขอลองเลยนะ ผมว่ามันได้นะแต่ว่าเราแค่ไม่รู้ใจมันแค่นั้นเอง วิธีนี้เราเรียกว่าวิธีการทำ skeleton ประกาศโครงสร้างมันจะเลยอีกเหมือนกัน มันบอกว่า previous declaration was ก็ไม่ยอมเนี่ย ไม่ยอมภาษา C ไม่ยอมแปลกดีแต่จาว่าได้นะแบบนี้นะครับผมจำว่า C มันก็ได้นะเอาเป็นว่าการคุณต้องไม่ให้ชื่อเอาเป็นว่าอย่างนี้นะครับคือฟังก์ชันเนี่ยห้ามชื่อซ้ำกัน นึกออกไหมเนี่ยผมมีชื่อฟังก์ชันเงี้ยซ้ำกันอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับชื่อห้ามซ้ำกันผมก็ตีว่าเอานี้อะไรเดียcalculate power อ่ะยกกำลังใช่ไหม a คูณ a นะครับ a คูณ a ยกกำลังสมมติถ้าผมว่าจะเรียกใช้ ฟังก์ชัน calculate power ผมก็แค่ copy calculate power มาเนี่ยแล้วปุ๊บ calculate power บอกว่า b อย่างเงี้ยครับเอาข้อมูลที่อยู่ตัวแปร b ใส่เข้าไปแล้วก็รันตึ้ง เสร็จแล้วเห็นไหม calculate power is 1089 ก็คือเอา b เนี่ยเอา b 33คูณ33เนี่ยแล้วก็มาแสดงผลอีกทีหนึ่งเห็นไหมฮะคือตอนนี้เรามีฟังก์ชันกี่ฟังก์ชันครับเรามีทั้งหมด3ฟังก์ชันนึกออกไหมมีทั้งหมด3ฟังก์ชันฟังก์ชันที่1 cal power ฟังก์ชันที่2 cal number แล้วก็ฟังก์ชันที่3 main นะครับ main เป็นตัวเรียกใช้ cal number กับ cal power นะครับแบบนี้ สังเกตอะไรอย่างไหม printf นี่ก็เป็นฟังก์ชัน เป็นนะ เป็นฟังก์ชันนะ แต่ เป็นเขาเรียกว่าเป็นฟังก์ชัน ในระบบอะ ในระบบของ C อะ คือเขามีมาให้แล้วอะนะครับแต่ว่าไอ้พวกเนี้ย เนี่ยทั้งคู่เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่เราสร้างเอง เราสร้างเองนะครับอย่างนี้ นะครับแบบนี้โอเคนะฮะเอาละตัวอย่างหนึ่งเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างหนึ่งคือการใช้ฟังก์ชันมันทำอะไรได้เยอะนะครับ ทำอะไรเยอะอ่ะผมทำฟังก์ชันให้ดู void ฟังก์ชัน แม่ คูณคูณ แม่ นี่int i for i เท่ากับ1 i น้อยกว่าเท่ากับ12 i บวกบวกฟังก์ชันนี้ผมว่าคุณเคยนะพูดถึงนะครับผมก็บอกว่า print f อะไรนะ เปอร์เซ็นต์ d เปอร์เซ็นต์ d เท่ากับเปอร์เซ็นต์ d เอ้ย back n ปึ๊บแล้วก็บอกว่า AE เอานี่มา แล้วก็บอกว่า I เอานี่มา แล้วก็บอกว่า MAE คูณ I เอนะครับ แบบนี้นะครับเดี๋ยวดูผลลัพธ์นะครับ คุณก็น่าจะคุ้นเคยนะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับไม่น่ายากเอาลบนิดนึงบรรทัดจะได้น้อยลงนะ ก็บอกว่าเนี่ยดูอันนี้บ้างนะ แยกมาจะได้รู้จะได้มีตัวคั่น คูณ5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  run ปึ๊บ เป็นไงคูณ5เออเลย <laughs> ลืม semicolon run ปึ๊บเป็นไงได้ไหม5 1 5 5 2 10 5 3 15 4 15 25เออเห็นไหมแต่ไม่5แล้วนะโอเคไหมต่อไปปุ๊บ เอาแม่8ดิแม่8ใส่เลข8เข้าไปปุ๊บ นี่ได้แม่8ละ8 1 8 8 2 16 8 3 24เป็นไงฮะ ให้ ฟังก์ชันแม่สิบคูณไงนึกออกไหมอยากได้แม่8ใส่เลข8อยากได้แม่7ใส่เลข7อยากได้แม่6ใส่เลข6แบบนี้ไหมสนุกง่ายไหมเออนะครับโอเคครับในคลิปนี้ก็เป็นตัวอย่างการใช้งานพารามิเตอร์กับฟังก์ชันนะครับทีนี้คุณก็ไปลองเขียนโปรแกรมตามนี้ดูนะครับว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงลองดูนะครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ